สวัสดีครับต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับสี่ประตู Z Edition ตัวใหม่นะครับ อ่าราคา เจ็ดแสนกับ สี่พัน บาทนะครับ เกียร์ธรรมดาอ่า ตกแต่งลงล้อแม็กนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ได้นำไปเป็นแนวทางนะครับ แม็กเป็น TE สามสิบเจ็ด นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ สองห้าห้าสิบ นะครับ อ่า อาร์ สิบแปด เป็น ที อี หยดน้ำแดงนะครับกำลังฮิตเลยนะฮะวัยรุ่น อ่า ใส่ปั๊มด้วยนะครับน็อตม่วง แค่ลงแม็กก็หล่อแล้วนะครับ Z Edition ตัวใหม่ หน้าหลังออฟเซ็ตเท่ากันนะครับ กำลังพอดีนะฮะ อ่า แรกๆนะครับ ยุคแรกๆเนี่ยจะเป็น หน้าหลังออฟเซ็ตไม่เท่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยความนิยมนะครับ มาเป็นหน้าหลังออฟเซ็ตเท่ากันนะครับ ออฟเซ็ต เก้าจุดห้า นะครับ ไม่ลึกมากนะครับกำลังพอดี นะฮะดูนะฮะ มาดูด้านข้างหล่อเลยทีเดียวนะครับ ขอบพระคุณที่คอยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เราพามาดูไว้เป็นเผื่อลูกค้านะครับนำไปตกแต่งเป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต๋องโตโยต้าตัวจริงด้วยนะครับ หรือสอบถามโปรโมชั่นนะครับต๋องนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด เก้า เก้า นะครับ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ พามา ชมแนวทางการแต่งรถเฉยๆนะครับ ขอบพระคุณครับ